มาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งหก นะฮะ โอ้วันนี้ช้าเยอะนะฮะวันนี้ช้า สามสิบ สามสิบห้า นาทีได้แล้วมั้งฮะ สวนกับ สี่หนึ่งห้า บ้านไผ่เลยนะฮะปกตินี่จะสวนกันบ้านหันเลยบ้านหันอีกนะฮะ วันนี้ช้าเยอะนะฮะเพราะว่าหลีก หลีกหนึ่งสามสามแล้วก็หลีกอ่าห้าห้าเจ็ดนะฮะแล้วก็รถ แล้วก็รถน่าจะมีปัญหาหรือเปล่านะฮะ ตู้โดยสารขัดข้องหรืออะไรสักอย่างนี่แหละฮะ ไปแล้วครับขบวนสี่หนึ่ง หกนะ แต่สี่หนึ่งห้าก็มาถึงบ้านไผ่ตั้งพักหนึ่งนะไม่เห็นโผล่มาทีนะ ช้าสองนาทีเองนะปกติก็น่าจะออกมาถึงตรงนี้แล้วแต่ว่า ยังไม่เห็นไฟเลยนะไม่ใช่รถเป็นอะไรอีกหรือเปล่านะนี่ <laughs>